นะครับใน part ที่สองแล้วนะครับขึ้นมาแล้วนะครับจอร์จฉายาเตะไวนะครับผมเอาว่า แล้วได้อาวุธมานะครับเลือกอาวุธก่อนจอร์จเลือกอาวุธใช้เฮ้ยเราต้องใช้อาวุธยาวๆนะครับผมเอาว่าฉายาเตะไวเตะไวเพื่ออะไรวะดาบ อาวุธมันน้อยนิดเดียวเฮ้ยหอกปะล่ะไม่เอาดีกว่า อะไรที่ว่าผมถนัดนะ ผมต้องเอาให้จอร์จชนะให้ได้นะจอร์จ อันดับแรกนะอะไรถนัดไม่สำคัญอะแต่โล่ต้องใหญ่ไว้ก่อน <laughs> เออนี่เอาว่าจอร์จมาแล้วนะครับหมวกเหล็กของจอร์จนี่แข่งโป๊กนะครับกับโล่ของจอร์จนะครับผมกับค้อนของจอร์จนะครับค้อนคมแฝกของเขานะครับผมเอาว่าเอาว่ามาเฮ้ยหรือว่าเราเอามีดดีวะ เฮ้ยตะบองหนาม เอ้ยผมชอบตะบองหนามผมเก่งตะบองหนามนะผมว่าเอาว่าไอ้จอร์จตะบองหนามมาแล้วนะครับผมเอาล่ะครับผมแล้วเรื่องราวของจอร์จฉายาเตะไว <laughs> เตะเตะไวแต่เราใช้ตะบองหนามนะแปลกๆนะ เตะไวแต่เราใช้ตะบองหนามนะครับผม เอ่อตอนนี้จอร์จก็อยู่ในขั้นที่แบบว่า เขาเรียกว่าอันนี้อันนี้อ่านว่าอะไรวะ มีเอ่อพวกพวกทหารเนาะเออเป็นขั้นทหารแล้วนะครับผมน่าจะเป็นทหารอาสาอะไรอย่างงี้มั้ง นะครับผมเอาว่าเราตอนนี้เป็นทหารชั้นเลว <laughs> ทหารแล้วเอาว่าได้ยศมาแล้วทหารจอร์จมียศแล้วนะครับผมไปกันต่อจอร์จ เอาฝึกวิชาก่อนเตะไวฟุบฟุบเฮ้ยเฮ้ยตัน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 เดินสวนสนามหน้าเดิน ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา ซ้ายขวาซ้ายเตะไวจริงๆเหรอวะ เตะไวสายยาเตะไวเตะมากูตีลมจอร์จตีลมฟู่ฟู่โอ้โหดูดิเฮ้ยเอาว่าจอร์จฉายาตีนไวนะครับผมเอาว่าเราอัพถูกปะเนี่ยเอาว่าโอ้โหสวนสนามดูท่าสวนสนามของจอร์จซะก่อนโอ้โห สวนสนามยังเฟี้ยวนะครับผมเอาว่าและจอร์จก็ได้กลายเป็นทหารนะครับผมโอ้โหเอาเว้ยเอาว่า ไปเลยจอร์จพร้อมแล้วพร้อมที่จะโอ้โหต้องทำหกแต้มเลยนะจอร์จหกแต้มเลยนะจอร์จ อันดับแรกมีพวกก่อนจอร์จต้องมีพวกก่อนนะครับผมฉายาขุนเขาขุนไข่ไร้ปานีเราต้องอัพเตะไว้อยู่แล้วนะครับผมอันดับแรกจอร์จไปข้างหลังนะครับ ขุนไข่ขุนไข่ไร้ปานีอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เอาเก็บมันก่อนตัวนึงเก็บมันก่อนตัวนึง เก็บมันก่อนตัวนึงโอเคเรียบร้อยโอ้ว่ะเก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้วจอร์จเก็บแล้วนะครับมาจอร์จเก็บแล้วแล้วทีนี้ไอไอตัวนี้ไม่มีระบบป้องกันไข่ ขุนไข่ไร้ปานีขุนไข่ไร้ปานีโอ้โหเราน่าจะเอาโล่มาวะเพราะว่าขุนไข่ไร้ปานีน่าจะต้องใช้โล่เฮ้ยขุนไข่ไร้ปานี <laughs> ไอ้เพื่อนเออกันไว้กันไว้กันไว้เดี๋ยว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 เจอมึงเจอขุนไข่ไร้ปานีขุน ขุนไข่ไร้ปานีขุนไข่ไร้ปานีขุนไข่ไร้ปานี ขุนไข่เราจ้องจะเตะไข่อย่างเดียวเออเข้าหน้าไปดิล่วงล่วง เจอตะบองหนามของจอร์ดเข้าไปนะครับผมอุ้ยตัวนี้มันตัวนี้มันหนาตัวนี้มันหนาเดี๋ยวก่อนตัวนี้ หนาเหรอหนาเหรอเอาดิเกาะหนาเหรอหรือว่ามันน่าจะสูงกว่าหนาเหรอหนาเหรอหนาเหรออ่าว่าไงว่าไงเปลี่ยนด้านกันด้านกัน หนาเหรอหนาเหรอเอาว่าเอาว่าโอ้โหจอร์จนะครับผมชนะมาด้วยการสามลุมหนึ่งนะครับผมสามลุมหนึ่งเออ
What gain?
โอ้ได้ฉายาขาไฟทะลุนรกมาด้วยคุณภูมินะครับผมโอ้โหนะครับก๊อบวางก๊อบวางเม้นรัวๆเลย <laughs> กะกะไม่ให้ผมอ่านเต็มๆอ่ะโอ้คุณภูมิใจเย็นดิโอ้อ่ะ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 ขาไฟทะลุนรกอ่ะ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 เฮ้ยอะไรล่ะอ๋อมันตะลุมบอลตะลุมบอลเอาว่ามีคนใช้อาวุธเหมือนจอร์ดนะครับ slow motion mode นี่ล่ะเข้าคอ slow motion mode ตีขาเอ้ยมา slow motion mode อีกครั้งหนึ่งวิ่งเข้าไปตีโอ้ยตีหัว คุณไข่ไรปานีคุณไข่ไรปานีหรือก็ฟาดลงนี่ไงล่ะตะบองหนามอย่าเอ้ยอะไรล่ะ อะไรเออคุณไข่ไรปานีคุณไข่ไรปานี คุณขากูตีขาตีขามาอ้าวยอมไปแล้วยอมไปแล้วไอ้ตัวนี้ยังไม่ยอมยังไม่ยอมหรอยังไม่ยอมหรอเป็นไงเป็นไงเป็นไง บิดขาบิดขาบิดขาคุบขาเอ้ย เอ้ย เออ เอ้ยแล้วก็เตะไข่ มาคุณไข่ไรปานีคุณไข่ไรปานีเอาว่า
While bravery is proven,
วิชาไม้ ตีสุนัข
no need for more.
เอ อใจเย็นใจเย็นเราอย่าไปซ้ำเขาดิโอ้โหโหดร้ายเกินนะครับอ่ะไปตัวตัวมั่งไปตัวตัวมั่งนะครับผมอยากเจอบอสแล้วว่ามาเฮ้ยอาวุธเหมือนกันเหรออาวุธเหมือนกันแล้วไงอะฝีมือมันต่างกันไอ้น้อง ฝีมือมันต่างกันอุ้ยไม่เข้าไม่เข้า คุณไข่คุณไข่ไรปานีคุณไข่ไรปานีคุณไข่ไรปานีคุณไข่ไรโอ้อย่าอย่าเหยียบอาวุธ คุณไข่ไรปานีคุณไข่ไรปานีทิ้งอาวุธไปเลยเนี่ยทิ้งอาวุธไปเลยมึงคุณไข่ไรปานีคุณไข่ไรปานี <laughs> คุณไข่ไรปานีเตะแรงจริงๆ
Let us tar leather rather than perishing.
เออ โอ้ เอาวะไปกันต่อไปกันต่อ Half Sword ครับเกม Half Sword ปุ๊บ slow motion เอ้ยโอ้โหกันได้นะ แล้วก็เตะไข่อีกทีนึงเออเราก็โดนอะไรวะเราโดนอะไรวะโอ้ยเราโดนอะไรวะ เราโดนอะไรวะมาดึง โอ้เอาชนะแล้วนะครับผมโอ้โหโดนเราโดนมีมีคัตเตอร์บาดนะครับผมโอ้โหแต่ก็รอดมาได้นะครับผมเอาว่าจอร์ดนะครับผม เอาว่ามาเจอนะครับบอสชั้นต่อไปนะครับถ้าเราชนะไอ้นี่นะครับเราจะเลื่อนฐานะไปถึงระดับอัศวินนะครับผมหรือว่าเป็นทหารชั้นบนนะครับผมเอาว่าไปเว้ย เป้าหมายโอ้โหศัตรูเอาใช้อาวุธเหมือนกันนะครับเจอ เอ้ยโอ้โห เอ้ยเอ้ยเฮ้ยไอ้ศัตรูยากมากยากมากเอ้ยเอ้ยอะไรล่ะเฮ้ยสู้เฮ้ยเราประมาทไม่ได้จอร์ดนายประมาทไม่ได้ศัตรูมาใส่เสื้อแดงแล้วก็แบบว่า เข้ามาเอ้ย เออเฮ้ยกันได้เว้ยเอาว่าใจเย็นใจเย็นเอาแน่เอาไง เอ้ยเออเฮ้ยสวนสวนเอาว่าสู้เว้ย คุณไข่ไรปะดีเฮ้ยคุณไข่ไรปะดีคุณไข่ไรปะดีกันไว้คุณไข่ไรปะดี
Dutch hooks.
คุณไข่ไรปะดีเอาดิเอาเอาเอาไงเอ้ยอะไรล่ะเอ้ยเออกันกันไว้กันไว้กันกันไว้กันกันไว้กันไว้จอร์ดกันไว้กันไว้โอ้เข้าไปคุณไข่แล้วมันนี่คุณไข่แล้วมันนี่คุณไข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 ่ไข่รัวเตะเตะรัวเตะรัว skill เตะรัวเตะรัวเตะรัวเตะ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 ตีนไว้ตีนไว้ตีนไว้สัญญาตีนไว้ตีนไว้ตีนตีนเตะรัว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 เตะไข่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 เตะเตะรัวเตะรัวเตะเตะเตะรัวเตะรัวเอาดิ ฉายาขุนไข่ไร้ปานีนะครับผมไม่ได้มาแต่ใดนะครับผมวิชาสวนสนามซ้ายขวาซ้ายโอ้โหดูดูดูโอ้โหโอ้โหว่าแล้วโอ้โหโอ้โห ว่าแล้ว skill มันไม่ธรรมดาขอบคุณมากสำหรับใครที่เลือก ไอไอจอร์จตีนไวนะครับผมโอ้โหเท้าไฟจัดๆนะครับผมโอ้โหจอ ร์จเรา
Too much hath been lost,
นะไปกันต่อ
while loss and more.
โอ้โหคุณไข่แล้วโอ้ยเป็น soldier แล้วนะครับผมเป็นนักรบแล้วนะครับผมตอนนี้ตบมือให้กับจอร์จด้วยเอา up อะไรได้อีกไหมอะไม่ได้เว้ยเฮ้ย skill ติดตัวคือ faster kicking นะครับ จอร์จคุณไข่ไร้ปานีนะครับผมไอจอร์จฉายาเท้าไฟนะครับผมโอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆตีนตะขอจริงๆจอร์จโอ้ยขอบคุณมากโอ้โหให้กุหลาบรัวๆขอบคุณนะครับผมโอ้โหขอบคุณขอบคุณอ้าวอ้าวอ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเดี๋ยวกุหลาบบาดมือนะครับกุหลาบบาดมือ <laughs> คุณนัทขอบคุณครับโอ้โหนัทหนึ่งเก้าเก้าสองแล้วก็คุณนัทนะครับผมอ่ะอ่านชื่ออ่านชื่อหน่อยเอาว่าจอร์จนะครับตอนนี้จอร์จได้เป็น soldier เต็มตัวแล้วนะครับมีเกาะหน้าอกนะครับเอาเฮ้ยจอร์จบอกว่าไม่กลัวแรงแรงแล้วทั้งนั้นนะครับเอาเปลี่ยนอาวุธนิดนึงเฮ้ยอาวุธที่จอร์จถนัดนะครับผมเฮ้ยแต่ผมต้องการเกาะอกอะเกาะอกอยู่ในจอร์จเดี๋ยวก่อนเออต้อง มันต้องเล่นอันนี้เท่านั้นว่าถึงจะได้เกาะอกว่ะ แต่ก็ต้องเล่นดาบโล่นะบาทาไร้เงาอะแต่ไม่เป็นไม่สำคัญนะครับเพราะว่ายังไงเราก็ฉายา เอ่อ คุณข้าวไรปฏิเอ้ยเอาขวานดีกว่าเออมีขวานมีดาบเฮ้ยนี่โล่ใหญ่ดีนะครับผมเอาว่ะ จอดไปเป้าหมายคือนักรบชั้นขุนนางนะครับผมตอนนี้เป็น soldier แล้ว นะครับผมเป็นทหารแล้วเป็นทหารเต็มตัวนะครับเน้นเตะไม่เน้นอาวุธ <laughs> เออเมื่อกี้ชนะได้ไงวะเอาว่ะจอร์ดโหตอนนี้โล่ใหญ่เอาว่าพอเราจะทำทำการที่เรียกว่าแทงนะครับโดยการเอาบังร่างกายของเราไว้อย่างนี้นะครับศัตรูก็จะเข้าโจมตีเราไม่ได้หลังจากนั้นเราก็จะใช้วิชา เอ่อจ้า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 อ่า ขุนไข่ขุนไข่ไร้ปานีฉายาเท้าไฟจ้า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 เอาเฮ้ยโคตรเฟี้ยวเอาว่า ถึงจะเตะแบบว่ารัวๆนะครับเนี่ยแหละไม่เน้นอาวุธ
Thy bravery is proved.
เตะขาเดียวโอ้ยกูเลยเชื่อเลยจอร์ด ชุนลีว่ะเอามา เอาต้นกำเนิดของไอ้นี่หรือเปล่าคุณมาเดี๋ยวดูวิชาที่เราร่ำเรียนมานะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชนแล้วก็จ้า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 เตะไข่เตะไข่รัวๆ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 เออล่วงไปแล้วไข่แตกหนึ่งนะครับผมไข่แตกหนึ่งนะครับผมเอาว่าเฮ้ยยังไม่ตายเหรอยังไม่ตายเหรอยังไม่ตายเจอนะไม่ตายเจอนะไม่เจอตายเจอนะเอาว่ามามาศัตรูคืออะไรมาใช้อาวุธเหมือนกันแต่แต่ skill พลังเราไม่เหมือนกันฟันมาหนึ่งตีเตะรัวตัวรัวปุ๊บกันกันให้ถูกเออคุณเข้าเลยมาดิจ่อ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 เตะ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 เอาว้าวไข่แตกเอาศัตรูว่าไงฟันมาฟันมาปุ๊บเตะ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 เออเรียบร้อยเอามามาเออเอาโดนเพื่อนซ้ำโดนเพื่อนซ้ำไหลไหลกาดไหลกาดไหลกาดเอาจังหวะนี้วิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปเตะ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 เออเออเออไข่แล้วมันนี่คุณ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 ไข่แล้วมันนี่เตะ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 เอ้าปล่อยปล่อยล่อเตะล่อเตะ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 ซ้ายเตะขวาเตะขวาเตะขวาเตะซ้ายเตะขวาเตะขวาเตะกระทืบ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 โอ้ อาวุธแทบไม่ได้ฟันเลยนะครับ
Your memory from this path.
ขวานกันโล่เป็นแค่เครื่องประดับนะครับผมพูดเลยตรงนี้นะพูดเลยตรงนี้นะครับผม แม่คาตีงเรียกหลับคาตีงนะครับมา ฟันเหรอเตะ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 ไข่เตะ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 ไข่รัวเตะไข่รัวขยี้ไข่ขยี้ไข่ไข่แตกเรียบร้อยนะครับนี่กระทืบกระทืบซ้ำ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 กระทืบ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 ตืบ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 เรียบร้อยเละนะครับผมเรียบร้อยไอ้นั่นลงไปแล้วนะครับจังหวะนี้เอาไข่เตะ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 ไข่แล้วเตะหน้าโอ้โลปิวโอ้โหเป็นไงโอ้โห เตะไม่เลยนะครับผมฉายาไอ้จอร์ดนะครับเตะเตะมันเตะ เตะไหมเตะไปหลบไปหลบไปเออหลบไป เอาเอานี่ไข่ยังไม่แตกเหรอไข่ยังไม่แตกเหรอไข่ยังไม่แตกเหรอฮะฮะคุณไข่ไร้ปานีนะครับสมฉายาไอ้จอร์ดบอส map มาแล้ว <laughs> จอร์ดแม่งจะกลายเป็นบอส map แล้วดูแล้วเฮ้ยศัตรูแม่ เป็นทีมเรายังไม่ work ว่ะเรายังไม่ work นะเอาไปแบบตัวตัวก่อนตัวตัวก่อน เก็บขวานไปเลยใจเย็นเออเก็บขวานไปเลยอ่ะเก็บขวานไปแล้วเก็บขวานไปแล้วเอ้ยเฮ้ย เออเตะเตะเตะไข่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 โอ้โห ไข่รัวๆเอาว่าเอาว่าเก็บขวานไปเลยไปทอเก็บขวานไปเราจะแบบว่ากันแนวตั้งกับกันแนวนอนได้นะครับผมเอาว่ากันเอ้ยแนวตั้งแนวนอนอ่าเราจะกันได้สองอย่างนะครับเฮ้ยเตะไข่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 เตะหน้าเอาเตะหน้าเตะหน้าเตะขา เตะไข่ กระทืบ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 ตืบตืบตืบเรียบร้อยเรียบร้ ยเอาวะ
Let cooler heads prevail on this day.
โอ้ยจอร์ดเอาเอาลองไปเล่นแบบตะลุมบอลมั่งนะครับผมไปเล่นแบบตะลุมบอล <laughs> ร้อนยังหวยหวนไข่น่าจะแตกขาน่าจะหัก <laughs> เอาว่าจอร์ดเก็บขวานไว้ <laughs> จอร์ดเก็บขวานขวานไม่ใช้นะครับผมเอาว่าเอาไงศัตรูศัตรูศัตรูยังไม่รู้ว่าเรามีอะไรนะครับเราเอ้ยทำไมมันเก็บขวานวะทำไมมันถือมาแต่โล่วะเอาว่า นี่ไงล่ะเตะไข่คุณไข่แล้วมันดีเตะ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 เอาดิเตะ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 อืมอืมไข่แตกเฮ้ยไข่เหล็กเหรอไข่เหล็กอืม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 เตะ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 เอาดิเพื่อนไข่มันเหล็กขามันเหล็กว่ะขามันมีเกาะขามันมีเกาะเอาวะอืมขาไม่เกาะขาไม่เกาะขาไม่เกาะ ขาไม่เกาะเหรอขาขาไม่เกาะเหรอโอ้ยผมเตะขาเตะจนขาผมหัก เตะเตะโอ้ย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 ไม่โอ้ยขามันขามันขามันเหล็กว่ะเอาตัวที่มันขาขาบางดีกว่าขาบางนะครับ เอ้ยเอ้ยเราเล่นมันเพื่อนผมว่าอันนี้ไม่ใส่เกาะที่ขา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 เออเอาดิโอ้ยนี่ใส่ทั้งเกาะทั้งตัวเออมันใส่เกาะทั้งตัวโอ้ยจอร์จใจเย็นจอร์จหนีจอร์จ จอร์จหนีเอ้ยเอออย่าอย่าทำจอร์จเออจอร์จลุกก่อนจอร์จลุกจอร์จจอร์จลุกจอร์จจอร์จลุกจอร์จเอ้ยเพื่อนชนะยังเอ้ยจอร์จ อย่าอย่าทำจอร์จเอ้ยจอร์จจอร์จเอ้ยจอร์จลุกจอร์จ จอร์จ เอ้ยจอร์จลุกเร็วแปดเจ็ด หกเอ้ยจอร์จลุกจอร์จเอ้ยอย่ายึกจอร์จจอร์จเออ โอ้จอร์จแพ้เลยว่ะแต่ว่าจอร์จโหเสียไป เสียไปสองแต้มว่ะจอร์จแพ้ โอ้ไม่เป็นไรแต่จอร์จยังไม่ตายนะครับจอร์จยังสามารถมีโอกาสแก้ตัวนะครับผมไป ขุนไข่ไร้ปานีของเรานะครับผมจังหวะเมื่อกี้มันมันใส่ไอ้พวกนั้นมันใส่ไอ้นี่ว่ะมันใส่โล่ไอ้มันใส่ เกาะขาเราเลยเตะขามันไม่เข้านะครับเอาเฮ้ยจบแล้วเหรอ เอา โอ้โหไอไอไอเสื้อเขียวไม่รู้อะไรซะแล้วมึงชะตาชะตาไข่ขาดแน่มึงไอ้จอร์ดมาแล้วจอร์ดวิ่งเข้าใส่นะครับจากนั้นก็ป้องกันแล้วก็เตะขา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 เตะไข่เตะไข่เตะไข่กระทืบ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 จบนะครับผมบอกแล้ว โอ้ยมีเหยื่อให้จอร์ดเล่นแค่คนเดียวเอง งงใช่ไหมงงใช่ไหมเกิดอะไรขึ้นกับกูใช่ไหม
Let us parley then rather than perish.
ใช้อาวุธเถอะพี่ ไปไปกันต่อไปกันต่ออ่าเดี๋ยวใช้อาวุธให้ก็ได้โอ้โหสงสารเหยื่อใช่ไหมสงสารเหยื่อใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใช้อาวุธก็จะเป็นอย่างนี้โอ้โหใช้อาวุธไม่ถนัดเลยกูเฮ้ยจ้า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 จอร์ด ขุนไข่ไร้ปานีฉายาเขานะครับ slow motion mode แล้วก็เตะขาเตะไข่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 รัวๆเตะไข่รัวๆเตะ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  slow motion เตะโดย motion motion เตะโดย motion motion เตะโดย motion motion แต่โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเหลือตัวตัวแล้วเหลือตัวตัวแล้วเหลือตัวตัวแล้ว ใจเย็นเย็น กันได้เตะขาเตะขาหูหัวเข่าซ้ายแตกหัวเข่าซ้ายแตกผมเห็นนะ slow motion mode แล้วก็ขอใช้อาวุธตามให้เพื่อนสั่งหน่อยนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวอาวุธน้อยใจเดี๋ยวอาวุธน้อยใจ เดี๋ยวอาวุธน้อยใจเดี๋ยวอาวุธน้อยใจ เอาไง ฟิว ปาไปปาไปเอาละ ทิ้งอาวุธ เอ่ออ่าออกมาแล้วอาวุธออกมาแล้วนี่อะใครอยากเห็นผมใช้อาวุธมา มา นี่นี่ล่ะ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 ใช้อาวุธได้ไงล่ะนี่วิชาเฉือดเฉือนวิชาเฉือดเฉือนนะครับผมไอ้จอร์ดเอาว่า จบแล้วครับจบแมป เอา ว่า
We seek no quarrel with thee, nigh the kin.
อ่าแล้วก็ไปเจอกับบอสนะครับเพื่อที่เราจะเลื่อนฐานะไปอีกขั้นหนึ่งนะครับผมมาดูซิว่าจอร์ดจะได้เลื่อนฐานะหรือไม่นะครับสำหรับขุนไข่ไร้ปานีของจอร์ดนะครับผมเอาว่า ศัตรูใช้อะไรวะน่ะใช้ลูกตุ้มเหรอ โอ้ยมันมีเกาะขาว่ะศัตรูทำมันศัตรูทำการบ้านมาว่ะโอ้ยมันใช้อะไรวะน่ะโอ้โหง้าวง้าวง้าว ศัตรูใช้ง้าวใจเย็นใจเย็น อย่าพลาดจากศัตรูตัวเก่งๆไม่ได้นะครับพวกนี้มันตัวเก่งนะครับผม รอยมันฟันก่อนมันอาจจะใช้แรงเยอะนะครับสำหรับอาวุธมันยาวนะครับ ปึ้งเอ้ยแทงแทงโอ้ยมันแทงว่ะมันแทงว่ะ แทงว่ะเอาว่ะ เอาว่ะใจเย็นจอร์จใจเย็น รอส่งอากาศก่อนฟึบแทงหลบปุ๊บคุณไข่แล้วไปดิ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 อุ้ยอุ้ยไข่มันอยู่สูงไข่มันอยู่สูงเตะไม่ถึงเออเออเออเตะเตะเตะที่เตะซ้ายเตะขวาเตะซ้ายเตะขวาเตะซ้าย เตะเตะซ้ายเตะเตะขวาเอาโล่กระแทกหน้าล่วงแล้วล่วงแล้วมึงรู้ไหมการที่ล่วงให้จอร์จหมายความว่าไงหมายความว่าหมายความว่าจอร์จจะไหลมันเลงมันเลงขามันเลงขาไงมันเลงขาไง นายพลาดแล้วไอ้น้องที่ลมนอนนอนลงให้จอร์จอย่างดี ขอไข่หน่อยขอไข่หน่อยล่าไข่หน่อยคุณไข่ไรปานีคุณไข่ไรปานี <laughs> คุณไข่ไรปานีคุณไข่ไรปานีคุณไข่ไรปานี คุณไข่ไรปานีเป็นไงเป็นไงไข่นี่ก็แตกใส่เกาะทั้งตัวแต่ไม่ได้ป้องกันกระโปกเลยเป็นไงบอกแล้ว มีเกาะขาแต่ไม่มีเกาะไข่ <laughs> และจอร์จนะครับก็เลื่อนฐานะเป็น อันนี้อะไรอ่ะ โอ้วิน วิลเลจอ่ะอะใช่ไหมอ่านว่าอะไรวะเนี่ย ครับผมจอร์จเราก็เลื่อนฐานะอีกครั้งหนึ่งนะครับผมจอร์จตอนนี้นะครับกลายเป็นทหารผ่านศึกไปแล้วนะครับวิวิใช่ไหมวิสเตอร์เรนวิสเตอร์วิสเตอร์เรนเอ่อต้องทำให้ได้แปดแต้มนะครับเพื่อขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับโอ้โหเขาเป็นจอร์จจอร์จเราไม่ใช่คนธรรมดาแล้วตอนนี้นะครับแต่แน่นอนจอร์จต้องเอาโล่มาดิจอร์จอยู่ไหนโล่เออไม่มีโล่ไม่ได้ <laughs> จอร์จไม่โล่เลยได้ เรามันสายยาวตีนไวเฮ้ยค้อนดีกว่าอุ้ยค้อนกับเกาะเอวนะครับผมเอาว่า จอร์จมาว่ะมารอบนี้นะครับเกาะหนาก็หนาเถอะเจอค้อนกระแทกไงก็หลับนะครับผมเอาว่าจอร์จเราเป็นทหารผ่านศึกที่ ทรงเกียรตินะครับทรงเกียรติมากนะครับผมตอนนี้นะครับผมเอาวะแล้วจะจอร์จของเราตอนนี้ก็เลื่อนขั้นมาถึงทหารผ่านศึกแล้วเป็นยังไงก็ไปลุยกันต่อ นะครับผมไปกันต่อเอาวะ จอร์จ จอร์จเราจะโอ้โหเจอค้อนนี่เข้าไปยังไงก็ต้องแพ้จอร์จอะบอกให้นะครับผมเอาว่าเกาะมันจะตอนนี้ตอนนี้ขุนไข่ไร้ปานีของจอร์จถ้าไม่ตายของจอร์จน่าจะไม่มีอีกแล้วนะครับผมปุ๊บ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 แต่ก็อาจจะมีบางบางจังหวะนะครับที่แบบว่าเอามันไม่ลงนะครับผมเอาว่าเอาว่าวิชากระโดดกระโดดยางตั้งแต่เด็กมานะครับโอ้ว่าตีนตีนไปจุ๊บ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 โอ้โหดูดิโอ้โหโอ้โห จอร์จนะครับ ขุนขาดูดิเอาว่า ดูแค่ท่าก็เฟี้ยวแล้วนะครับผม โอ้โหปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โหดูดิท่าเฟี้ยวไหมเฟี้ยวไหมทุกคนเอาว่า เอาว่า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 เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเอาเป็นภาพหน้าปกบ่อยๆเออไปจอร์จไปกลายเป็นทหารผ่านศึกแล้วนะครับผม เอาอัศวินใช่ไหมเขาเรียกอัศวินใช่ไหมโอเค เอาจอร์จไปลุยตัวตัวก่อนตัวตัวก่อนนะครับผม แกงอะไรแกงเขียวหวานหรือเปล่านะครับผมแกงเขียวหวานหรือเปล่าเอาวะ ศัตรูบะมาโอ้ยโอ้ยหมอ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 โอ้จอร์จโดนแทงเข้าทะลุหัวใจเฮ้ยจอร์จ ตายเลย นะครับผม และแล้ว โอ้จอร์จก็ตกมาในนรกนะครับผม นะครับนรกแห่งนี้จอร์จกลับไปเป็นขอทานอีกครั้งหนึ่งนะครับ จอร์จโดนแทงเข้าที่ขั้วหัวใจนะครับและโผล่อีกทีในนรกนะครับผมและจอร์จจะมีเอาชีวิตรอดได้หรือไม่นะครับแค่ต้องหนีออกไปจากนรกแห่งนี้นะครับเขาก็จะกลับไปมีชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเอาละจอร์จ ขุนไก่วิชา เฮ้ยวิชาขุนเตะไร้ปานีของจอร์จก็ตามมาในนรกด้วย <laughs> ไม่ธรรมดานะครับผมและสิ่งที่จอร์จได้มาคือเคียวนะครับผมกับ จังงังนะครับจังงังไม่เอาดีกว่าไม่เอาจังงังนะครับ เอาไว้นี่ดีกว่านี่อ่าไอตะเกียงนะครับผมไปกันต่อ รองเท้าเหรอแป๊บนึง นักเตะมันต้องมีรองเท้าว่ะ ปึ๊บเอ้ยอะไรล่ะ อะไรอ้ออะไรอะไรเล่าอะไรเล่ามันยุ่งกับจอร์จนะจอร์จจะใส่รองเท้ารองเท้าจอร์จอยู่ไหน อ่าได้รองเท้าแล้วนะครับแล้วก็ไม้พายดีกว่า ไม้พายนะครับอะไรที่กันได้เอามากันก่อนนะครับแล้วก็ เอออะไรเล่าเอาเออปานีปานีอู้ อ่าในนรกนะครับเมื่อตายนะครับแผลจะหายทันทีอุ้ยขอบคุณที่ส่งสติกเกอร์ให้นะครับผมขอบคุณครับเอาล่ะไปกันต่อจอร์จไปกันต่อ เอาประเทศของคุณไม่รองรับเกมนี้หรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เออขุนเข่าไร้ปานีขุนเข่าไร้ปานีไปกันต่อไม่รองรับก็ไม่รองรับช่างมันดิ <laughs> ไม่รองรับอะไรล่ะโอ้ยโอ้ยอย่าตายตายไม่ได้จอร์จตายไม่ได้แล้วโอ้โหจุดจบของจอร์จนะครับก็มาถึงนะครับผมจอร์จชายที่มาจากขอทานนะครับและก้าวเข้าสู่ทหารผ่านศึกก็จบชีวิตลงตรงนี้ โอเคจอร์จลาก่อนจอร์จโอ้ว้าวพอโอ้มาสองตัวแล้ว น่าจะเป็นแบบว่าศัตรูที่จอร์จเคยสังหารนะครับผมตอนนี้ลงมาในนรกนะครับเพื่อทำลายจอร์จนะครับให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวนั่นคือจุดจบของจอร์จนะครับผมลาก่อนจอร์จและฉันจะไม่มีลืมวันลืมนาย คุณไข่ไร้ปานี นะครับผมลัคกี้กันทุกคนสวัสดีครับ <laughs>